สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี วันศุกร์ ที่หนึ่ง พฤศจิกายนพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมื้อนี้ก็ เป็นมื้อที่ทีมงาน ติด กันสาดหน้าบ้านพี่น้อง เข้ามาติดกันสาด ให้ ลูกชายพี่น้องเลยมาถ่ายเก็บภาพบรรยากาศไว้พี่น้อง ทีมงานมาหลายคนพี่น้องเป็นทีมเป็นโครงสร้างอลูมิเนียมพี่น้อง ใหญ่พอสมควรมาหาหกคนพี่น้อง เอาสิติดให้มือนี้ให้แล้วพี่น้อง อ่าบ่ติดบ่ได้เพราะว่าบ้านบ่มี กันสาดพี่น้องฝนตกถือประตูไม้สักบวม ก็เลยจำเป็นต้องติดพี่น้องเพื่อ ป้องกันฝนป้องกันแดดนำพี่น้อง บ้านเป็นทรง โมเดิร์นมันเลยบ่มี จั่วหลังคาพี่น้องก็ต้องใช้ อุปกรณ์เสริมโดยการเพิ่มกันสาด เป็นกันสาดอลูมิเนียมพี่น้อง ยึดติดกับ คานบ้านได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆกัน
นี่พี่จะได้เท่าไหร่
โอ้นี่เหล็กเลยเหรอ
ครับเหล็กครับ
ไม่ใช่โครมิเนียมเหรอ
ไม่ใช่ครับ เกียงโป๊เกียงโป๊
เหรอ
โอ้ เขาเขาเป่าได้นะ
โอ้เป็นโครงเหล็กพี่น้องหนักตึงเลยมีหนามาหลายคน
นั่นแหละจะได้เท่าไหร่หกเจ็ดไหม เจ็ดกว่าเจ็ด เนี่ยได้
ตัวนี้ไม่มีขาตั้งใช่ไหม ยึดยึดกับคานได้เลยอ่ะ โอ้มันมันรับน้ำหนักได้ขนาดนี้เลยเหรอ ตัวปุ๊กอะนะ
ชาด้วย
นึกว่าเป็นโครงเมเนียมไม่ต้องเป็นโครงเหล็ก น่าถึงมาหลายคน
นั่นนะเขาบอกว่า อะไรวะ
อืม
สอง
นี่พี่น้องตำแหน่ง
เนี่ย
ตำแหน่งที่แกะก็คืออยู่เหนือประตูเนี่ยเราพี่น้อง
ใช่ป่ะเขาบอกเจ็ด
เหนือไฟ
ครึ่งอยู่นี่เลยอะยังไงก็เนี่ยได้
ใต้ใต้
อันนี้แหละไม่ได้
ขอบหน้าต่างด้านบนนะพี่น้อง
เพราะว่าพี่บอกว่าอันนี้ได้ไหม
ติดยื่นออกมาประมาณเกือบสองเมตรพี่น้อง กว้างๆประมาณสองเมตร ยาวก็ประมาณหกเมตร โอ้หนักแฮงพี่น้อง แต่ทีมงานเพิ่นว่าบ่ได้ใส่ขาตะขาบ่ได้ใส่เสาค้ำพี่น้อง ใส่ปุกยึดกับผนังได้เลยว่าซั่นเนาะมันคือสิอยู่วะ หนักแล้วนะว่ามันมีเนียมมันบ่แม่นเป็นเหล็ก
เออมันสิย้านมันนั่นบ้าน
เอาหยัง หนักส่ำนี้ว่ามีปัญหา
มันดีๆนะ
ปุกยึด
หนัก มันได้ตายเลย
หือ
ย้านมัน ถึงบ้าน
เป็นเหล็กถ้าแม่นสแตนเลสมันสิเบาคือจั่งประตูมันเบา หนักกันนะวะ
เออ คือว่าเอาแบบนั้น หน้ามันถึงแพงมัน
สามสิบสี่ตัดเลย
เจ้าโอนให้เขาเด้อเขาจะไปซื้อเขาจะไปซื้อกล่องมาใส่ถ้วยก่อน เขาล้างไว้แล้วมื้อเช้า
สามสิบสี่
เอามันมันมันไอ้สามหมื่น
มันบ่พอดอกอยู่
สามหมื่นสองพันสี่ร้อยมัน เดี๋ยวอยู่สองหมื่นกว่าบาทมันหาปัญหา
เท่าไหร่
มันมันไปเรื่องตีเช็คสามหมื่นแล้ว
อืมบ่พอเดี๋ยวโทรหาดอก
สามหมื่น
พี่น้อง มันยอดเท่าไหร่ก่อนเนี่ยราคาเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นสามหมื่นห้าพันห้าเหรียญมันออกอีกมันหกหมื่น
ราคาเท่าไหร่ก่อน
ห้าห้าหมื่นห้า
บ่แม่นทั้งเบิดอ่ะ
มันสั่งมันนั่นอย่างอีบุมัน
หกหมื่น
อืมมันสิจ่ายเองเหรียญนั้น
อืม
อันนี้เขาจ่ายไปแล้วสามหมื่นสองพันสี่ร้อย
นี่ควันยองได้ปะ ควันยองได้เนาะ
หนักแฮง
นี่แหละยันมัน
มันอยู่เฮ็ดได้อยู่อันหยัง บ่มี บ่มีเสา ครับพี่น้องเดี๋ยว เก็บภาพบรรยากาศช่วงที่มันแล้วให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เจาะไม้ตัดอ่ะโอเคไหมล่ะ ตัดก่อน
ในช่วงนี้ทีมงานเขากำลัง ประกอบโครงสร้างพี่น้องเพื่อที่ ยกขึ้นไปติดตั้ง ก็คือสิบ่ายพุ่นล่ะพี่น้องจั่งสิแล้ว บ่ายแก่ๆพุ่นล่ะเบิ่งท่าทางแล้ว ค่อนข้างสิติดยากพอสมควรต้องยึดปุกยึดหยังพี่น้อง
สอง สามหมื่นสองพันสี่ร้อยจ่ายไปแล้ว
ครับพี่น้องหลังจากที่ เจาะรู ยึดน็อตเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ทีมงานทั้ง
ได้ยังไง
ทีมงานเพิ่น
ไม่ได้ตอนแรกไม่ได้
หกเจ็ดแปดคนพี่น้อง ยกขึ้น กำลังเอาขึ้นพี่น้อง
อ่า
หนัก
วัดยังไง พี่กายวัดนี่ก่อน ว่าไหนครับ
เข้าใจว่าเป็นโครงมิเนียมพี่น้องว่าบ่มีเสามันก็สิอยู่ได้ แต่ว่าเขาเจ้าก็ยึด ยึดเต็มพื้นที่เลยพี่น้องยึดบุก
โอ้นี่สามหนึ่งสาม
ขายึดเต็มพื้นที่เลย
ต้องสามหนึ่งสามไม่จะพอเพราะว่าข้างล่าง
เพื่อว่ารับน้ำหนัก
ผ่านเนี่ย
ด้านหน้าบ่มีเสาค้ำพี่น้อง
สาม สาม
เอานี่ก่อน
แป้งก็ต่ำกว่า
เดี๋ยวพี่ค้ำเดี๋ยวทำนี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้มันได้ปะล่ะ
นี่ก็เอาขาเร่งเสียบอีกอันหนึ่งก็ทับตีนอีกอันก็ได้แล้ว
ไอ้ยี่อ่ะ
เอาอันแบนไม่ดีกว่าเหรอ
ไปกับตัวนั้น
ไอ้ยี่อ่ะพี่
อันนี้อันนี้เปลี่ยนเป็นแบนไม่ดีกว่า
ใส่คนหกคนเจ็ดคนพี่น้อง เพื่อสิยกขึ้น กลางสิยากคือกันพี่น้องมันหนัก จักใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งทีมงานขนมา ใส่รถสี่คัน รถกระบะสี่คันพี่น้อง มันถูกมาเพิ่น มันเป็นเชื่อมเป็นแผ่นมาเป็นแผงมาเลยพี่น้องมันก็เลยต้องใส่รถหลายคันมาเนาะ ถึง โตกระจกที่มุงหลังคาอีก อ่ะพี่น้องเบิ่งซอยยก เนี่ยพี่น้องทีมงานเป็นที่การเอาขึ้น ลองโปะไฟโปะไฟเด้อ เนี่ยพี่น้อง มันใหญ่เนาะ
ไป ไป ไป
หนักเลยพี่น้อง หกคนนั่ง
ทำเรียบร้อยครับ
แรงหรือเปล่า
ยินนำนะยิมาตุย นี่ก่อนพี่ตุ๊ก นี่ก่อน
ครับพี่น้อง แต่หลังคาบอนแล้วฝนตก มาพอดีพี่น้อง เอามันไปสิเบิดฝนแล้วก็บ่เบิดดีนะได้มาใส่บ่ใส่นี่ประตูพังแน่นอนพี่น้อง ใส่บ่ทันแล้วซ้ำฝนเทลงมา ทีมงานเลยต้องพักก่อนพี่น้อง เอาห่ม ฝนดีแห้งพี่น้องมื้อปีนี้อยู่กรุงเทพ อันนี้ไม่รั่วเนาะ
อ๋อไม่ครับ
ช่วงที่ต่อกับผนังเสร็จก็ไม่รั่วเนาะยิงยิง
ไม่รั่วเพราะมีการซีลซีลรู
อ๋อ
รอบๆเลยครับรอบ
อ๋อครับครับครับอันนี้เขาเรียกเหล็กอะไรนะ
ซีลรูแปะแดงโก้เหล็กคอไนท์ครับ
เหล็กคอนไนท์ที่มันไม่ขึ้นสนิมอะนะ
แต่อันนี้น่าจะเป็นเหล็กทำ
ตู้ครับ
ที่ไม่ขึ้นสนิมอะนะ
ใช่ครับ
ฮะ ไม่กวาด
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องตอนสิกลับเพิ่นก็เทส ฉีดน้ำเบิ่งว่าน้ำรั่วบ่ ทดสอบพี่น้องช่วงกลางวันก็ ช่วงเว้นกับฝนก็ตกตกพี่น้องแต่ว่าช่วงนั้นมุงบ่ทันแล้ว ช่วงนี้มุงเรียบร้อยน้ำฉีดเลย เช็คว่ารั่วบ่รั่วบ่รั่วดอกพี่น้องเขาเจ้ายิงซิลิโคนดีดี อืม ฝีมือ ผลงาน ช่างฝีมือจริง แล้วล่ะพี่น้องติดเบิดมือมื้อนี้ ราคาก็ประมาณหกหมื่นบาทพี่น้อง หลังคาเหล็ก พื้นอะคริลิกใส เทสเทสดูว่าน้ำมันรั่วไหม ครับพี่น้องการติดตั้งกันสาด กันฝนหน้าบ้าน ถือว่าเป็นเรียบร้อยพี่น้องทีมงาน สร้างก็สิเดินทางกลับ มาไกลพี่น้องมาจากสระบุรีเลย เนี่ยพี่น้องผลงาน หลังจากที่ติดตั้งเบิดมือพี่น้องตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ ช่วงบ่ายมีฝนตกลงมานิดนึงพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้การติดตั้งล่าช้าไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพิ่งแล้วพี่น้อง หลังจากนั้นก็สิ ทางสร้างก็สิเดินทางกลับพี่น้องแต่สิฮอดสระบุรีก็สิประมาณสัก สองสามทุ่มพู้นล่ะติ มื้อนี้วันศุกร์รถสิติดแหน่ช่วงขาออกนะพี่น้อง อืมเดินทางเกือบ ร้อยกว่ากิโลแล้วพี่น้องฮอดสระบุรี มาไกลพี่น้อง บ่ฮู้ว่าทางลูกชายติดต่อได้จั่งใดทางเน็ตคือมาไกลแต่ในกรุงเทพบ่มีบ่ ถ้าเฮ็ดดีพี่น้องฝีมือ ก่อนสิ ส่งมอบงานก็มีการฉีดน้ำเทส อ่า ว่าน้ำรั่วน้ำซึมบ่พี่น้อง แล้วก็มีการรับประกันโครงสร้างรับประกัน อ่า โครง อ่า พลาสติกที่มาติดตั้งเนี่ยสองปีพี่น้อง หันมีการทรุดการแตกการ อ่า เสียหาย รูปแบบใดก็สร้างพี่น้อง ทีมงานเพิ่นแจ้งว่าเพิ่นรับประกัน สองปีเต็ม อืม ก็ถือว่าโอเคพี่น้อง สมราคา ราคาก็หกหมื่นกว่าบาทพี่น้อง ติดตั้ง ติดตั้ง ค่าติดตั้งหกหมื่นกว่าบาท อืม ใช้เวลา มื้อหนึ่งพอดีพี่น้อง อืม บรรยากาศ ช่วงค่ำคืนก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยนะพี่น้องสำหรับตัวบ้าน วันที่สิบ ที่จะถึงนี้ก็ ทำการขึ้นบ้านใหม่นะพี่น้องเฮ็ดบุญบ้าน พอดีก็ เตรียมงานทันงานพอดีพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศ การติดตั้ง กันสาดหน้าบ้าน ของลูกชายนะพี่น้อง ขอเก็บภาพบรรยากาศ ไปซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ